กันซีกดยัง กดไลค์อะไรอ่ะ กด subscribe ให้ช่อง God Ar-Ma ไงล่ะ เดี๋ยวนี้ช่อง God Ar-Ma ผู้ติดตามไม่ขึ้นสักที อยู่ที่ สี่สิบ อย่างเดียวพวกคุณล่ะกดยัง ใช่ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง God Ar-Ma เออเอออีกประเจอเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยกดยัง โอ้ยเออ สวัสดีครับ ผมเจียนครับ
สวัสดีครับ จริงครับ God Ar-Ma ครับ
สวัสดีครับ ผมน็อตนะครับ
สวัสดีครับผมกันครับ
สวัสดีครับผมซีครับ คืออาม่าของพี่เจมิเจียนเขาครับ
แล้วเขาก็เอามาทำเป็นชื่อช่องครับ ถึงได้ที่มาว่า God Ar-Ma
คือยายผมนี่แหละ เขาตอนนั้นไม่มีชื่อชื่อจะตั้ง ไอเจียนก็เลยคิดได้โอ้ยอาม่าก็เลยตั้งอาม่าเขาก็เลยตั้งอาม่าเขาก็เลยแบบทำให้มันอาม่าดูทรงพลัง
อ๋อ ที่มาเป็นงี้นี่เอง
ทำให้ดูทรงพลังไงก็เลยแบบกลายเป็น God ไงคำว่า
อ๋อ
God ก็คือเทพเจ้า
พระเจ้า
ทรงพลังก็เป็น God อาม่า
ลงพลังวันนี้ก็ทันทักทางกับพี่ซีดเลย
โอ้สุดยอดมากเลย มันก็เลยกลายเป็น God Ar-Ma
อ๋อ
God Ar-Ma คือชื่อช่องฮะ ซึ่งมาจากอาม่าเราแน่เลยนะฮะ เราไม่มีอะไรตั้งก็เลยเอาอาม่ามาใส่ครับ
พี่จิ้ง
พี่จิมพี่เจียนครับ
เดี๋ยว
เขาเป็นคนตั้งชื่อช่องขึ้นมาประมาณสัก เออ
สองปีหรือหนึ่งปีได้
ใช่ครับก็นานอยู่นะครับ
เจียน ว่าทำทำตัวเองแล้วไม่ดังแล้วช่องบินก็เลยพวกเรามาทำ
ใช่ ใช่
ใช่
ดังไง โธ่ ทำเป็น
ผมกับพี่ผมนะฮะ ซึ่งก็ การตั้งชื่อมันอาจจะดูแปลกๆสำหรับคุณผู้ชมนะ แต่ว่า มันไม่มีอะไรตั้งแล้วอะนะฮะ เราก็เลยเอาอาม่ามาตั้งฮะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงสักนิดนึงกลายเป็น God Ar-Ma ครับ
คือผม คือผมรู้จักพี่พี่กันเขามานานแล้วและมันและมีวันหนึ่งอ่ะ พี่พี่กันเขา
พี่
เขาแบบไม่ว่าง ผมก็เลยเรียกไปแล้วพี่จิมพี่เจียนเขาก็มาเรียกพี่กันและหลังจากนั้นอ่ะ
แล้วผมก็เรียกซีให้มารู้จักกับพี่จิงพี่เจียนกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เริ่มรู้จักพี่น็อต
แล้วก็พี่น็อต เป็นเพื่อนสมัยเก่าผมครับ
เอ่อพี่นโม
แล้วก็ นะ
ใช่แล้วก็พี่จิมพี่เจียนครับ
อ๋อตอนแรกจุดเริ่มต้นของผมผมรู้จักไอ้กันก่อนไอ้ตัวเตี้ยๆเล็กๆนั่นแหละที่มันหน้าดื้อๆนะเออแล้วก็แล้วก็มารู้จักไอ้อาร์ตตัวสูงๆแว่นๆแล้วก็มารู้จักไอ้ซีแล้วมันก็โยงมามาถึงไอ้เตี้ยนแล้วก็พี่จิ้งเลยตอนเล่นซ่อนแอบกันอ่ะเออมันเป็นแค่นี้แหละครับ
ก็อย่างที่การเล่าคือมาเจอซี แล้วก็จากนั้นก็ไปเจอน็อตแล้วพอน็อตน็อตก็ล่าโมมาเล่นฟุตบอล
ใช่
ก็เลยมารู้จักกันแล้วก็รู้จักอาร์ตเพราะว่าอาร์ตเพื่อนน็อต แล้วก็เจียงก็เลยชวนทำ YouTube ก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ก็เริ่มจากกันก่อนเลยฮะ ตอนนั้นผมเล่นกับแมวอยู่นะครับ แล้วกันก็มาบอกว่า เออมาตรงนี้ แล้วต่อไปนะครับผมก็มาเจอซีนะครับ ตอนนั้นคือซีมาตามกันอยู่นะครับ ตอนประมาณห้าโมงสี่โมงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ตอนนั้นผมก็ไปตามกันพอดี แล้วก็มาเจอซีนะก็ แล้วก็ก็แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักนะฮะ แล้วกันก็ชวนซีเข้ามาอยู่ในช่องด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะ
เพราะ God Ar-Ma พอเราทำปุ๊บพอเราแบบ รวยเอ้ยพอเราดังเราก็จะมีเงินเอาเงินไปซื้ออะไรก็ได้
จริงอย่างเช่น Nintendo Switch แบบซื้อปั๊บตบปุ๊บ
เพราะว่าอยู่บ้านโควิดไม่มีอะไรทำนะฮะ แล้วก็อยากหารายได้เสริมด้วยนะ
ผมมีอยู่สามคน คนแรกต่อจากวิดีโอคนที่สองพี่แป้งคนที่สามเฮฟวี่กับโซเจอร์
ของผมก็มีประมาณ สามสี่ คนครับ ก็คนแรกเออพี่ฮาร์ดล็อกเกอร์ คนที่สองพี่เบลิเฟอร์ คนที่สามผมเหมือนซีเลยครับพี่แป้งครับ ส่วนคนที่สี่ก็เออช่องแห่งความลับครับ
ก็โหไม่มีอะไรมากก็แบบพวกโอฮาน่าแล้วก็เทพเจ้าซีไม่รู้จักนี้ครับ ครับ
โอ้ก็มีอยู่ประมาณสองคนนะครับ
อ่ะ
มีพี่ไปกับคริสเตียโนโรนัลโดอะ
เฮ้ย เหรอ
ใช่
อ๋อ
ไอดอลไปเลยสองคนนี้
อ๋อ น้องเตะบอลเป็นไหม
นิดหนึ่ง
นิดนึงแต่แต่ติดตามโรนัลโด
ใช่
เอ่อมีพี่ดุษกานะฮะ แล้วก็โอฮาน่าด้วยฮะ
ผมมีหน้าที่ช่วยทำคลิป
ส่วนผมเออมีหน้าที่เอาอุปกรณ์ครับทำอุปกรณ์อะไรบางนี้
เอาหมดครับ ก็ไม่มีแล้วมาครับ อืมช่วยเขียนต่อต่อนิดนึงยิงไม่ได้ช่วยเลย ก็ตัวปวด
ก็ รบกวน
นิดนึง
ของพี่ของพี่ก็
อะไรละ
แบบพยายามแบบเล่นมุกตลกไง
ก็
แต่ก็ไม่มีใครขำเลย
จื้ย
แล้วก็คิดช่วยคิดคอนเทนต์อย่างเจียนนั่นแหละ
อืมไปหาพาเพื่อนเครียด
ก็มีหน้าที่ ก็บางทีก็ทำพ็อปตัดต่อตัดตัดต่อประจำอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็คอยควบคุมสคริปต์อะไรต่างๆครับ
ของผมให้ครับ
เพราะผมให้แต่พ่อแต่แม่ไม่ค่อยให้ครับ
โอ้นะ
สนับสนุน ของพี่สนับสนุนนะ
ก็นิดนึงนะครับ นิดนึงใช่ไม่ค่อยเท่าไหร่
บ้านผมสนับสนุนนะเพราะว่าก็
ประมาณห้าสิบห้าสิบ
ก็เป็นคนบ้านผมนี่ก็เป็นคนเตรียมอุปกรณ์เลยแหละ
อืม
ครับ
อุปกรณ์พร้อม
พร้อมเลย
ก็เลย
ให้ครับทั้งสองคนเลยฮะ เพราะว่าแบบจะได้ได้เงินด้วยมา เออเออมาให้เออสร้างรายได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
สร้างรายได้
ของผมตื่นเช้ามาอาบน้ำครูเริ่มเรียนเก้าโมงถึงสิบโมงพอเรียนเสร็จปุ๊บ ผมก็นั่งนั่งทำอะไรจนกว่าจะประมาณสัก บ่าย พอบ่ายปุ๊บบ่ายสี่พวกพี่เขาจะมาเรียกพวกทำคลิปพอทำคลิปเสร็จปุ๊บ ก็มืดพอดีพอมืดก็อาบน้ำอาบน้ำก็แอบเล่นแอบเล่นเกมกับพวกพี่เขาแล้วก็พอประมาณสี่ทุ่มก็นอน
ของผมนะครับ ผมเรียนตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงเออบ่ายสามครับ แล้วผมมีเวลาหนึ่งนะหนึ่งนาทีผมก็ไปบ้านซีไปเล่นเกมกันครับ แล้วก็พี่เจมเจ้าเขาก็มาเรียกผมทำคลิป จนถึงเย็นแล้วผมก็อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็บางครั้งผมก็เล่นกับพี่เขาบางครั้งผมก็ไม่เล่น ผมนอนแล้วก็นอนแค่นั้น
มาก่อนเลย
อ๋อผมตื่นเช้ามาก็เรียน ตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงครับ ก็มาเล่นเกมนิดหน่อยครับ แล้วก็ทำงานต่อ เออแล้วก็ออกมาเล่นประมาณสี่ห้าโมงครับแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก
ผมก็ตื่นเช้ามาถ้าเป็นวันที่ต้องมีเรียนก็ตื่นเช้ามาก็แปรงฟันล้างหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วก็เรียนออนไลน์
ดูตอนบ่าย
เรียนยันบ่ายสามแล้วก็เพื่อนก็มา ก็บางครั้งก็ตัดประชุมอะไรถ่ายคลิปเสร็จก็
ใช่
มืดๆก็รอเพื่อนๆอาบน้ำแล้วก็เล่นเกมแล้วก็เล่นเกมกันหมดนี่เลย
เพื่อนไม่ได้อาบน้ำที่บ้านไม่ใช่เหรอเราเพื่อนเพื่อนอาบน้ำอะไรเลย
เอารอเพื่อนอาบน้ำที่บ้านแล้วก็แล้วก็เล่นเกมไหม
อ๋อ
อืมก็ตื่นเช้ามานะครับผมก็เรียนนะฮะเอ่อเป็น คือเอ่อตอนเช้านะฮะประมาณเก้าโมงถึงประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผมก็เริ่มไปตามเพื่อนมา วางแผนเรื่องคลิปแล้วก็อ่านคลิปแล้วฮะแล้วก็ทีนี้พอเพื่อนกลับผมก็อาบน้ำนอนครับแล้วก็เล่นเกมด้วย
บ้านหลังใหญ่ดีครับ
บ้านเขาเป็นที่ประชุมเพราะเพราะบ้านเขาใหญ่ และมีที่นั่งเป็นแบบ
วี ไอ พี
ใช่ที่นั่ง วี ไอ พี นั่งสบาย ปวดตูดแน่นอน
เพราะว่ามันคือบ้านผม
เริ่มจากซีก่อนเลยครับ เขาเป็นคนที่ชอบหมาเขาชื่อว่าฮักกี้ ทุกอย่างคือฮักกี้ แล้วเขาก็พูดโวเวอร์ผมชอบเล่นต่อสู้สุดท้ายผมไม่ค่อยเล่นต่อสู้เท่าไหร่ ส่วนพี่จิ้ง บากงาน ทักชวนอะไรครับเจ๊ ส่วนพี่เจเขาชอบทำหน้าประหลาดประหลาดแบบเกย์แบบ พี่ตัว ส่วนพี่น็อตเขาก็ บ้ากามอ้อย ส่วนพี่ดโมเขาก็เป็นตีพวกเล่นกีฬามากกว่าครับ ถ้าที่ผมรู้ก็แค่นั้นครับ
พี่กันเขาเป็นคนเล่นต่อสู้เล่นแรงอยู่ส่วนพี่เจียน
หน้ายิ้ม
อันนี้อันนี้อันนั้น ส่วนส่วนพี่จิงออนแม่ <laughs> ส่วนส่วนพี่นโมเขาติดกีฬาพี่นัทเขาคือเป็น ชอบชอบทำว่าเอ๊ะ ยังไงอะเป็นคน เขาเป็นคนติดอ้อยครับ
กันนะครับก็เป็นเด็กก็ตามภาษาเด็กครับก็กวนตีนติดเล่นนะส่วนไอซีก็เหมือนกันเลยอะเหมือนสายตามกันเลยโดยพี่จริงก็ เออก็รับตัวใหญ่นิดนึงแต่ก็ยังเด็กเหมือนเดิมอะ ส่วนไอเจียนะก็ สายแบบเออ ก็ไม่ได้อะไรแล้วก็พอๆกันเลย ส่วนไอโมก็โอ้เห็นได้ชัดเจนเลยครับมันชอบพูดติดอ่างแบบผมจะยกตัวอย่างแบบมันเวลามันจะพูดผมอะผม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 จะไปไปไป พูดยากเลยนะเอาง่ายๆดีกว่าเลยผมจะไปปั่นจักรยานเราผมไปจะไปปั่นปั่นจักรยานนะครับ เออก็ประมาณนี้แหละครับ
มาเริ่มกันก่อนเลย การนี่จะเป็นคนที่แบบ ติดเล่นเหมือนที่น็อตพูดแล้วก็จะเป็นคนแบบเหมือนแบบเอาติดอนิเมะมาจากไหนไม่รู้แล้วก็แบบทำอะไรทีก็แบบ อุ้ยใช้พลังพลังอะไรไม่รู้คิดไปเองอะอินจินตนาการสูงส่วนอาซีก็ จะเป็นคนที่แบบ ทำเป็นนำเพื่อนไงเพราะว่าบ้านมีหมา หมาก็จะแบบเป็นคนที่รู้จักฮักกี้นั่นเอง ก็ซีก็นิสัยดีก็ตามกันบ้างบางทีประมาณนี้ครับสรุป เอ่อเจียงอาเจียงก็จะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิก แล้วก็แบบ เผด็จการก็ จะเป็นคนที่แบบ ต้องการงานการงานก็อย่างโรงเรียนไม่รับผิดชอบวันๆเอาแต่ถ่าย YouTube ประมาณนี้ครับสรุปก็น็อตก็ ชีวิตก็ดูอ้อย <laughs> วันๆไม่ทำอะไร งานยังค้าง แม่มาตามทุกทีบอกทำงานเสร็จหรือยังลูกยังกับแม่กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะประมาณนี้ครับส่วนผมก็นิสัยดีดีสุดละ ดีสุดในกลุ่มละ ส่วนโมก็เป็นคนที่ ช่วงนี้ก็ปกติจะเป็นคนที่มุ่งถึงสู่กีฬามากแต่ว่าช่วงนี้ก็ติดแฟนใช้ได้มีแฟนแล้วทำแอคทำโชว์ทำทรงไงมาโชว์ใน Messenger ผมมีแฟนแล้วนะพี่คือแบบสองวันก่อนเพิ่งเลิกกันไปอ่ะประมาณช่วงสองชั่วโมงอ่ะมีแฟนใหม่แล้วเออเขาเป็นคนนี้นะแล้วก็เอามาอวดทำทรงเพื่อนหมั่นไส้กันหมดละ
คนแรกนะฮะน้ำโมฮะ แต่ นโมไม่มาครับนโมไม่มานะครับแล้วก็ถ่ายไปนะฮะโดยที่ไม่มีนโมก็ได้นะโอ้เขาก็จะมีที่แบบชอบเล่นกีฬาชวนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อวดแฟนตัวเองเป็นบ่อยครั้งนะครับประจำเลย แล้วคนที่สองนะครับ ก็คือพี่จิงนั่นเองนะฮะ พี่จิงก็แบบ ก็ กวนโอ้ยอะนะฮะแล้วก็แบบพูดมากชอบเต้นไปมานะฮะ แล้วก็คนที่สามก็คือซีนะฮะซีซ่านั่นเอง ซึ่งเขาก็บ้าหมาตัวเองมากฮะวันๆก็พูดแต่ฮักกี้นะผัดกะเพราฮักกี้อะไรอย่างงี้ข้าวผัดฮักกี้อะไรอย่างงี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือกันนะฮะกันก็ ชอบวิ่งไปมาครับ แล้วก็ชอบกวนสมาธิคนอื่นด้วยนะฮะ ก็นโมไม่มา แต่ตอนนั้นโมมาแน่นอนครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับ น็อตนะฮะก็เขาก็เป็นเพื่อนผมนะเพื่อนสนิทแล้วก็ ชอบตัดอ้อยเล่นอ้อยตลอดเลยนะฮะอะไรก็พูดอ้อยผัดกะเพราอ้อยผัดกะเพราอ้อย ประเภทประมาณซีนะฮะเอาละครับจบไปนะคะสำหรับการสัมภาษณ์นะฮะ
ใช่ครับ
เราทำเพื่ออะไรนะคะทำเพื่อ
เราทำ
แนะนำตัว
ให้
รู้จักเรา
แนะน
ให้ทุกคนรู้จักมาก
มากขึ้น
ำใช่ครับ
ขึ้นใช่ครับ ให้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้น
หัวใจที่มาการรวม ก่อตั้งแก๊งการรู้จักกัน
ตัว
จะจะได้รู้จะได้รู้ทั้งข้อเสียและข้อดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ บอกประวัติแก๊งกันเลยฮะ
เดี๋ยว
ก็
จะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไลค์ subscribe แชร์ให้ช่อง God Ar-Ma ด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ครับ
ให้ให้การปิดมาเลยการปิดดิ
ได้เลยครับใจเกเรทุกทุกท่านเลย บ๊ายบาย
อ้าว
อ๋อ
ก็ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
กลับมาก่อน อะไรวะ
อะไร กดแชร์ subscribe กดไลค์ให้ด้วยถึงหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับ
ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวพี่นะยังไม่ได้นะ
สวัสดีครับ